สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันก็อยู่เฮือนอยู่บ้านสวนคือเก่าค่ะ อันเมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกแฮงอยู่เด้อค่ะ ประมาณตีสองกว่าๆก็ว่าอย่างหึงอยู่ อันตื่นขึ้นมานี่ ต้นไม้กอไม้เนาะค่ะเนาะ เขียว เป็นอากาศดีสดชื่นค่ะ มีแฮงมีแฮงมันร้อนหลายเนาะค่ะเนาะก็บ่ติดอกร้อนร้อนร้อนตกเลยเป็นอากาศเย็นมีแฮงลมพัดเบาๆจ้ะค่ะ มา มากินกาแฟนำเอื้อยเด้อจ้ะเด้อ อันสบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนบ่คะเพื่อนๆก็ได้เพื่อมีความสุขกับมื้อใหม่นะจ๊ะเนาะ มาเด้อฟังเสียงลมมันพัดอันหยาดน้ำฝนค้างเบอไม้ตกเนาะค่ะเนาะอ้ายมีแฮงขนาดลมเย็นแต่มันปานนี้อันจิบกาแฟกันก่อนนะคะยังบ่ได้ฮอดเฮ็ดอาหารเช้าให้แฟนซ้ำนั่งกันคนละหัวมุมมันเอาบรรยากาศซะก่อนเนาะค่ะมันเย็นมีแฮงมื้อนี้ก็ถนนดินแดงก็บ่มีฝุ่นจักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่ะจักหน่อยแดดออกมันก็แห้งก็ฝุ่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะเป็นถนนธรรมชาติค่ะก็ผู้ใดมาเที่ยวแถวบ้านนอกก็มันก็เป็นเฮืออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ กับกาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะฟังพี่นกร้องเพลงก็ฟังจักหน่อยเนาะ อะ เอาส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะอย่าเหิงหลายเด้อ เจอกันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ